ทีมงานครับผม บ่าวนนท์ครับ ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
นี่มาพบกับทีมงานนึกเก่าเหรอครับผม ทีมงานบ่าวนนท์
ทีมงานนาเดิม
<laughs> ทีมงานบ่าวนนท์นึกเก่าเหรอครับ โอ้ปลานี่นะครับเนาะ ไอ้อ้วนก็ดิจองปลานี่เห็นบ่ครับไอ้
ๆอ้วนจองป้านี่แล้ว
<laughs> บรรยากาศรอบบ่อครับ
นู่นเลยละขึ้นไปขึ้นไปตรงกลางนู่นเลย
ไม่ได้ครับหมานมาเนาะครับ
ตื้นๆน่ะยืนได้ยันเอวอะ
บัวครับ บ่ทันได้มาอยู่ออกหมด
<laughs> เอาเยวิทวานครับผม ไม่ได้เนาะครับเยวิท โอ้สุดยอดครับผม นี่เยวิทว่าบ่ได้ลอยโลบ่กลับครับผม
มื้อนี้บ่ได้ลอยโลบ่กลับได้อมื้อนี้
ทีมงาน พี่น้องเข้าครับผม นี่วิดีโอเฮียทีมมานำบ่ครับ งานพี่น้องเขาคือคืนครับ
โคตรใส่ไงเลย
นะเพิ่นได้อ่ะ
เห็นมานกูเห็นมานกูเชื่อว่า
เราใส่ปลานิลจัมโบ้เลยครับเอาครับมันๆครับผม
คอแย่เอาเก่ง
ครับผม จัดเลยครับผม
จัดเลยจัดเลย
มึงครับผม ทีมงานครับ นี่ครับปลาคอใหญ่ <laughs> มวนมาน้ำกันนึกเก่าแล้วครับผม บ่อนี่ปลาคอหลายครับ ตัวใหญ่พร้อม